เตรียมใจให้พร้อมเถอะเพราะศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ ที่กำลังจะระเบิดความมันออกมาแบบไม่ขาดตอนนั้นอาจมีเรื่องน้ำหนักนักมวยที่สร้างความตื่นเต้นและโต้แย้งได้ไม่น้อยไปกว่าการชกบนเวทีเองเลยทีเดียวคุณพร้อมจะค้นหาความจริงเบื้องหลังหรือยัง ในสัปดาห์นี้ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อีเวนต์ สแลช วัน ขีด ไฟรเดย์ ขีด เฟส ขีด หนึ่งสามศูนย์ สแลชได้รวบรวมนักกีฬามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งชั้นนำทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนจากทั่วโลกเพื่อให้แฟนๆ ในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศได้ตื่นเต้นไปกับการต่อสู้ที่ดุเดือดและน่าประทับใจโดยจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้คู่แรกเริ่มขึ้นเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาแน่นอน คู่เอกของคืนนี้คือการปะทะระหว่าง นนทชัย จิตรเมืองนนท์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อลี สแลช นนทเค ขีดจิตมิวอนสแลชแชมป์จากรายการ Road to One Thailand ซีซั่นสอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช นิว สแลช เก็ต ขีด ทู ขีด โน ขีด นนทเค ขีด Road ขีด ทู ขีด วัน ขีด ไทยแลนด์ ขีด สอง ขีด เอ เฮ ขีด ออฟ ขีด ฮิส ขีด เดบิว ขีด แอด ขีด วัน ขีด ลำเพนี ขีด หกเก้า สแลชวัย ยี่สิบหก ปีชาวชุมพรที่เลือกท้าทาย โซเนอร์เซน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ลี สแลช โซเนอร์ ขีดเซน สแลชนักชกชาวตุรกีวัย ยี่สิบแปด ปีผู้มีหมัดอันตรายและทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งทั้งคู่จะซัดกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักระหว่าง หนึ่ง สามสิบห้าถึงหนึ่งสี่ห้า ปอนด์ซึ่งเป็นรุ่นที่นักมวยต้องควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในช่วงนี้เพื่อความยุติธรรมและความปลอดภัยเพราะหากน้ำหนักเกินหรือน้อยเกินไปอาจส่งผลต่อสมรรถภาพการต่อสู้ได้อย่างมาก และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจคู่เอกอีกคู่ที่เรียกได้ว่าจนตรอกในระดับนานาชาติซ่อนรักแฟร์เทค เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อลี สแลช ซอนรักขีดแฟร์เทค สแลชนักชกเลือดเดือดชาวเมียนมาวัย ยี่สิบแปด ปีจะเผชิญหน้ากับ ยามีน พี เค แสนชัย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ลี สแลช ยามีน ขีด พี เค ขีดเซนชัย สแลชผู้เชี่ยวชาญมวยซ้ายชาวชลบุรีวัย ยี่สิบเก้า ปีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเช่นกัน หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอนด์การเผชิญหน้านี้ไม่ใช่แค่การชกแต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งและกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างปลอดภัยและยุติธรรมนักกีฬาทุกคนในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ จะต้องผ่านขั้นตอนการวัดระดับน้ำในร่างกายการชั่งน้ำหนักและการตรวจสุขภาพตามมาตรฐานที่เข้มงวดโดยคำนึงถึงสุขภาพของนักกีฬาเป็นลำดับแรกเสมอหากมีใครทำน้ำหนักไม่ได้ตามที่กำหนดจะมีการเจรจาเรื่องค่าชดเชยน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปได้ซึ่งนี่เองอาจเป็นจุดที่หลายคนมองว่าเป็นข้อโต้แย้งเพราะบางคนบอกว่ามันยุติธรรมแต่มืออีกข้างหนึ่งมองว่ามันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงฝีมือโดยไม่ต้องเสี่ยงสุขภาพมากเกินไปแต่ที่นี่ คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การตัดน้ำหนักแบบสุดขีดอาจส่งผลต่อสมรรถภาพในวันแข่งจริงๆ ก่อนที่ศึกใหญ่จะเริ่มขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาเรามีรายงานผลการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำของนักกีฬาทั้งหมดมาฝากให้ชมกันแบบละเอียดเพื่อให้คุณเข้าใจว่าทุกคนเตรียมตัวมาได้ดีขนาดไหน คู่เอกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า นนทชัย จิตรเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอนด์ โซเนอร์เซนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอนด์ คู่รองมวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์เศร้า ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ สไลด์ทานคีเชนชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ปอนด์ ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอนด์เศร้า ตีใหญ่ที่เด็ด เก้าสิบเก้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ปอนด์ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์เศร้า ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอนด์ หมายเหตุที่น่าสนใจ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีไม่สามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในช่วงรุ่นอะตอมเวทได้จึงตกลงจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์และทั้งคู่เห็นพ้องที่จะแข่งขันต่อไปซึ่งอาจทำให้บางคนสงสัยว่าเรื่องนี้ส่งผลต่อความเป็นธรรมของการชกหรือไม่ เพราะในกีฬาการต่อสู้การตัดน้ำหนักมักถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์แต่ถ้าเกินเลยไปอาจไม่ยุติธรรมสำหรับคู่ต่อสู้ที่ทำตามกฎได้ดีกว่า มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์เศร้า ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ฟ้ามงคลสอโชคมีชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า ซ่อนรักแฟร์เทคชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ปอนด์ ยามีนพีเคแสนชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า เดชวลิตซิ้วมวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์ อีวานบาเดียนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด ปอนด์ หมายเหตุที่อาจจุดประกายโต้เถียง เดชวลิตซิ้วมวยไทยทำน้ำหนักไม่ได้ตามรุ่นแบนตัมเวทจึงยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้ อีวานบอเดียน และทั้งคู่ตกลงแข่งขันต่อซึ่งนำมาสู่คำถามที่น่าสนใจ ระบบนี้ช่วยสร้างความสมดุลหรือว่าเป็นการเปิดช่องให้คนที่ไม่เตรียมตัวดีพอหลุดรอด ในบางกรณีเช่นในกีฬาอื่นๆอาจมีผู้ชมมองว่าเป็นการลดทอนความตื่นเต้นแต่ก็มีอีกมุมที่บอกว่ามันปกป้องสุขภาพนักกีฬาคุณเห็นด้วยหรือไม่ คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอนด์เศร้า เพชรสยามจังหวัดพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ปอนด์ ริวกิมัสดะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ปอนด์ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์เศร้า แสนศักดิ์ซุปเปอร์เกินจรูนศักดิ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด ปอนด์ ลีนุตบีลันเดอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด ปอนด์ มวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอนด์เศร้า ไททัศน์พรอกเตอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดแปด ปอนด์ หลิวฉวนชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอนด์เศร้า อันฟีลินชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ โชมาโอกุมุระชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ปอนด์ ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้แฟนๆ ชาวไทยสามารถจองบัตรชมในสนามได้ผ่านไทยทิกเก็ตเมเจอร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม สแลช สปอร์ต สแลช วันขีดลำพนีขีดสองศูนย์สองห้า ดอท เอช ที เอ็ม เอล คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาและชมทางช่องต่างๆ ดังนี้ ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่มเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ นาฬิกา Facebook ONE Championship Thailand เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วันนี้แคมทีเอ สแลช เริ่มเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา YouTube ONE Championship เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เอ็น อี แชมเปี้ยนชิพ สำหรับบางประเทศเริ่มเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา watch dot onef dot com เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แอล ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ดอท พี เอช พี question mark u เท่ากับ เอช ที ที พี เปอร์เซ็นต์ สาม เอ เปอร์เซ็นต์ สอง เอฟ เปอร์เซ็นต์ สอง F watch dot onef dot com สอง F สาม ผลิต สาม D W A R สาม เค จี ที วี F P F หนึ่ง J Q M J W G B V สี่ อี ที หก เอส แปดสิบห้า กิน ดี เจ ที ห้า คิว เจ ดี เก้า เอส ดับเบิลยู เอส อี บี ซี เอ็กซ์ คิว สามสิบเจ็ด วี หก คิว เอช เอส ศูนย์ ห้า เอ วี เค ยู ซี ดับเบิลยู สอง บี ห้า พี ดี วาย หกสิบแปด พี ดี คิว เก้าสิบเจ็ด ดี ดับเบิลยู อี พี โอ อี อาร์ สี่ เอ็น อาร์ ซี ศูนย์ ท่อนักดอม เจ เซควินเทอร์ หนึ่ง แซด แปดสิบสี่ แพม พี เก้าสิบ คิว เค ซี ซี เอช เอ็น เอส ดี เอ็น ดี เจ เอ เอส ซี บี เอ็น เอฟ เอ็ม เก้า ยู เอ บี หนึ่ง เอ บี ศูนย์ นิกไมแปด เอ็ม ซี เซล เจ็ด เอส ดี ดับเบิลยู สอง เค เอ เจ็ดสิบเก้า ดับเบิลยู ที เอ็น ยู เค เอฟ สำหรับบางประเทศเริ่มเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นที่ถกเถียง ในโลกของกีฬาการต่อสู้การตัดน้ำหนักเพื่อให้ได้เปรียบมักถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกม แต่เมื่อมีค่าชดเชยเข้าแทรกมันอาจทำให้บางคนรู้สึกว่าเป็นการลดความศักดิ์สิทธิ์ของกีฬาคุณคิดว่าเรื่องนี้ควรปรับปรุงอย่างไรหรือว่ามันยุติธรรมพอแล้ว แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิและมาทบทวนกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในคืนนี้